ละครสั้นเรื่อง เส้นทางแห่งความทรยศ มานพและบัวนั่งทานข้าวเย็นกันในบรรยากาศที่ดูอบอุ่น มานพยิ้มเบาๆ วันนี้เหนื่อยหน่อยนะ แต่ก็ยังมีเวลามาทานข้าวกับบัวอยู่ดี บัวยิ้มตอบ พี่ทำงานหนักจังนะ วันนี้ก็ทำอะไรพิเศษหรือเปล่า มานพ เปล่าๆ แค่กลับจากการประชุม ยังคิดอยู่ว่าจะไปพบพีระวันเสาร์นี้หน่อยนะ เขาช่วยเรื่องการลงทุนให้ บัว สงสัยเล็กน้อย พีระเหรอ มานพ ใช่ เพื่อนสนิทของพี่เองนะ เขาเป็นคนที่เข้าใจเรื่องการเงินดีเลย เราต้องคุยกันเรื่องแผนการลงทุนใหม่ๆ บัว ลึกๆรู้สึกไม่สบายใจ ระวังหน่อยนะพี่ บางทีเพื่อนก็อาจจะมีแผนการที่ซ่อนเร้น มานพ หัวเราะเบาๆ เธอนี่คิดมากไปนะ พีระไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก เขาเป็นเพื่อนที่ดี ที่สุดของที่เลย มานพมาที่ร้านกาแฟในวันเสาร์เพื่อพบกับพีระ พีระยิ้มทักทาย เอ้ยเพื่อน สบายดีไหม วันนี้มาเร็วจังนะ มานพ สบายดี แกและสบายดีไหม ฉันก็อยากรีบคุยเรื่องการลงทุนกับแกยังไงล่ะ พีระ ฉันก็สบายดี ก่อนจะคุยเรื่องนั้น ฉันอยากเตือนเรื่องบางอย่าง มานพ สงสัย เรื่องอะไรวะ พีระมองรอบๆแล้วกระซิบ เรื่องบัว เธอดูเหมือนจะเครียดมากๆในช่วงนี้ มานพ บัวหรอ ก็จริงนะ บัวเครียดกับเรื่องงานที่บ้านน่ะ พีระเสียงหนักขึ้น บัวเป็นคนดีนะ แต่บางทีเธออาจจะต้องการอะไรบางอย่าง ที่บัวไม่สามารถบอกแกได้ มานพ บัวแค่เหนื่อยจากงาน ยังไงก็ตามขอบใจแกนะ ที่เป็นห่วง มานพกลับมาบ้านในตอนเย็น แต่บัวไม่อยู่บ้าน มานพเดินเข้ามาในบ้านและมองไปรอบๆ บัว บัวอยู่ไหน มานพหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา และอ่านข้อความจากบัว พี่ บัว หลบกับเพื่อน มานพยิ่งเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ หลบกับเพื่อนคืออะไร ทำไมบัวถึงไม่บอกฉันล่ะ มานพพยายามโทรหาบัว แต่ก็ไม่ได้รับสาย มานพขมวดคิ้ว บัวทำไมไม่รับสายนะ หรือเธอกำลังมีความลับบางอย่าง มานพรู้สึกสงสัยจึงตั้งใจไปหาพีระที่บ้านของเขา มานพเดินไปบ้านของพีระ พีระ บัวอยู่ที่นี่หรือเปล่า พอดีฉันโทรหาบัว ไม่รับสาย ไปไหนก็ไม่รู้ พีระตกใจที่มานพมาที่บ้าน แต่เก็บอาการ เอามานพมาได้ไง แล้วบัวจะอยู่นี่ได้ไงล่ะ แกก็ถามแปลกๆนะ มานพคิดในใจ นั่นสินะ แล้วพูดกับพีระว่า บัวไปไหนไม่รู้โทรก็ไม่รับ พีระ เดี๋ยวบัวก็กลับเองแหละ แกอย่าคิดมากเลย มานพ งั้นเดี๋ยวฉันลองกลับไปรอบัวที่บ้านดูนะ มานพกำลังเดินออกจากบ้านพีระ แต่มานพหันไปเจอกระเป๋าของบัว มานพพูดกับพีระเสียงหนัก บัวอยู่ไหน นี่มันเป๋าของบัวฉันจำได้ เพราะฉันเป็นคนซื้อให้บัวเอง สีหน้าพีระเริ่มเครียด มานพจึงเดินไปที่ห้องนั่งเล่น และพบว่าบัวนั่งอยู่บนโซฟานั่งเล่นเล่นมือถืออยู่ มานพตกใจแล้วเรียกบัวด้วยเสียงสั่นเครือ บัว บัวตกใจ พี่ ทำไมถึงมาที่นี่ มานพยืนแข็งทื่อ ทำไมวันนี้บัวไม่รับโทรศัพท์พี่ แล้วพีระกับบัว มันหมายความว่าอะไร พีระเข้ามาขัดทันที เดี๋ยวเดี๋ยวแกฟังฉันก่อน เรื่องมันไม่เป็นอย่างที่แกคิดนะ บัวน้ำตาคลอ มานพรู้สึกเหมือนถูกทิ่มแทงในใจ บัวเริ่มเปิดเผยความจริงออกมา บัว น้ำตาไหล พี่ ฉันขอโทษ ฉันไม่รู้จะพูดยังไง แต่ความรู้สึกมันเกิดขึ้นเอง มานพเสียงสั่น นี่เธอ เธอกับพีระ ทำไมถึงทำแบบนี้กับฉันได้ แกเป็นเพื่อนรักฉัน ส่วนบัวเป็นเมียที่พี่รักมากเลย พีระยอมรับผิด แกฉันผิดเอง ทุกอย่างมันเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ฉันก็ไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกที่มีกับบัวได้ มานพโกรธ ทำไม ทำไมทั้งคู่ถึงทำกับฉันแบบนี้ มานพเดินออกจากบ้านพีระไป ทิ้งทั้งคู่ไว้ในห้อง มานพเดินไปยังทะเลเพื่อหาคำตอบในใจ มานพยืนอยู่ริมทะเลในความเงียบงัน มานพพูดขึ้น ทำไมความรักมันยากขนาดนี้นะ ความเชื่อใจมันมีค่าแค่ไหนกันนะ มานพพูดถึงบัวและพีระ ฉันจะเอายังไงต่อดีนะ จะให้อภัยพวกเขาทั้งคู่ หรือจะให้มันจบแค่ตรงนี้กันนะ มานพกลับมาบ้าน และพบว่าบัวมารออยู่ แต่พีระไม่กล้ามาเผชิญหน้ากับมานพ บัวเจอหน้ามานพ บัวน้ำตาคลอ พี่ ฉันไม่รู้จะทำยังไง ฉันผิดไปแล้ว ฉันขอโทษนะพี่ มานพมองบัวด้วยความเจ็บปวด เธอสองคนทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกับว่า ฉันโง่ ตอนนี้ไม่มีอะไรที่สำคัญในชีวิตฉันอีกแล้ว บัว ยิ้มเศร้า ฉันขอโทษนะพี่ ฉันอยากให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิม มานพถอนหายใจ มันเป็นไปไม่ได้แล้วนะบัว ต่อให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ความเชื่อใจ ความไว้ใจ มันหมดไปแล้ว บางทีเราต้องหาคำตอบในใจตัวเอง มากกว่าที่จะคาดหวังจากใคร มานพและบัวนั่งคุยกันอย่างเปิดใจในช่วงเย็น มานพเสียงเครียด การแก้ไขมันไม่ง่าย แต่เราอาจจะต้องลองให้โอกาสตัวเองดูนะ บัว น้ำตาคลอ เราจะทำยังไงดีคะ มานพนิ่งคิด เราอาจจะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ในบางเรื่องนะบัว บัวนี่พี่หมายความว่ายังไง มานพใช่ เราจบกันแค่นี้นะบัว สาระสำคัญของเรื่อง เส้นทางแห่งความทรยศ ความโลภทำลายมิตรภาพ คนที่ยอมทรยศเพื่อน ครอบครัว หรือคนรัก มักเริ่มจากความโลภหรือความอยากได้เกินกว่าที่ตนควรมี แสดงให้เห็นว่า ความอยากได้มากเกินไป สามารถพาคนก้าวผิดทาง การทรยศไม่เคยคุ้มค่า แม้จะได้ประโยชน์ชั่วคราว แต่ผลลัพธ์ระยะยาวคือความสูญเสีย ความผิดหวัง และการขาดความไว้วางใจทำให้ผู้ชมตระหนักว่า ความซื่อสัตย์สำคัญกว่าผลประโยชน์เฉพาะหน้า ความจริงย่อมถูกเปิดเผยเสมอ ไม่มีการโกหกหรือการหักหลังใดที่ปกปิดได้ตลอดไป เน้นว่าการเลือกทางที่ถูกตั้งแต่แรกคือสิ่งที่ดีที่สุด บทเรียนเรื่องความสัมพันธ์ คนที่เราทรยศ คือคนที่เคยให้โอกาสเราเสมอ เมื่อทรยศแล้วความเชื่อใจ จะไม่สามารถกลับคืนมาได้ง่าย เป็นการสอนใจคนดู และสะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าของความซื่อสัตย์ ความจริงใจ และการรักษาสัญญา ชี้ให้เห็นว่า เส้นทางแห่งการทรยศนำไปสู่ความพังพินาศทั้งของตนเองและคนรอบข้าง จบแล้วนะคะ กับละครสั้นๆ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ